ยางแต่ละตัวนี้นะครับมันก็จะมีความต่างกันนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ มันก็เหมือนรถนะครับ โตโยต้า ฟอร์ด มิตซู อีซูซุเลือกอะไรดีท่านต้องไปคิดเองแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับช่างไข่ RTM ครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของยางออฟโรดที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับผมได้รับคำถามมามากมายเลยจาก เอฟ ซี แฟนคลับพี่ใช้ยางอะไรดีโอ้โหมันตอบไม่ได้มันตอบไม่ถูกเพราะว่ายางเนี่ยนะฮะมันจะต้องขึ้นอยู่กับท่านแหละครับขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านใช้งานอย่างไรบ้านท่านอยู่ตรงไหนท่านใช้งานอะไรสภาพแวดล้อมของท่านเป็นอย่างไรเส้นทางที่ท่านใช้ส่วนมากเป็นอย่างไรแล้วสตังในกระเป๋าของท่านเป็นเช่นไรนะครับไอเราจะไปถามลึกๆเลยก็ลำบากนิดหนึ่งแต่วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบยางนะครับชั้นนำบอกก่อนเลยว่าเป็นยางตัวท็อปบนสุดสามตัวที่กำลังฮอตที่สุดในพศนี้ในสายออฟโรดนะครับนั่นก็คือยาง BF Goodrich ตัวที่สองก็จะเป็นยาง Cooper Tires นะครับและตัวที่สามน้องใหม่มาแรงไฟแรงเหลือเกิน Toyo อาร์ ที ครับแต่ละตัวก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับยางราคาถูกๆก็มีสิทธิ์แตกมีสิทธิ์ระเบิดได้นะครับยางแพงๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแพงแล้วไปเจอหินเจอตะปูเจอเหล็กเส้นเจออะไรแล้วไม่ชำรุดไม่เสียหายไม่ใช่นะครับยางทุกเส้นเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนลูกโป่งยักษ์ที่มันหนาๆเนี่ยนะฮะนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ทุกเมื่อตลอดระยะเวลาที่เราใช้งานสำหรับยางที่เอามาวันนี้ตามที่บอกแล้วก็คือยางตัวที่ท็อปที่สุดของตารางเป็นยางตัวเกรด A ในประเทศไทยที่ขายอยู่ซึ่ง RTM ก็จะขอ scope มาเป็นสามตัวเท่านี้พอก่อนนะครับตัวแรกก็คือ BF Goodrich BF Goodrich ดีอย่างไรทำไมคนถึงใช้คนถึงบูชา BF Goodrich เนี่ยนะฮะมันจะมีชื่อเสียงมาเป็นระยะเวลายาวนานมีตำนานนะฮะเป็นแม่แบบให้ยางออฟโรดในประเทศไทยเนี่ยก๊อปปี้นะครับรวมถึงในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ด้วยนะครับ BF Goodrich ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีหน้าถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะก็เป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยงามสละสลวยก็คือดุดันนั่นเองนะฮะลายดอกของเขาเนี่ยจะเป็นลายตัวหนอนตัวนี้จะเป็น generation ที่สองแล้วนะฮะก็คือ BF Goodrich เค โอ ทู นะครับ บี เอฟ จะเป็นยางที่ได้รับความนิยมสูงสุดตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงตอนนี้ ตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบอะไรไปบ้าง บี เอฟ เนี่ย mileage เยอะมาก ยางทุกชนิดแหละฮะ เขาไม่บอกหรอกว่ายางชั้นวิ่งเป็นแสนหรืออะไรเขาไม่พูด บี เอฟ เนี่ย warranty อยู่ที่ ห้าหมื่น ไมล์หรือ แปดหมื่น กิโลเมตร แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ บี เอฟ เนี่ยวิ่งไป ห้าหมื่น กิโลเนี่ยบางทีดอกยังเหมือนยางใหม่อยู่เลยนะฮะ บางเส้นขับดีๆ วิ่งยาวๆเนี่ยนะฮะยังมีขนติดอยู่เลย ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน ห้าหมื่น กิโลเนี่ยยางสภาพยังใหม่อยู่ บี เอฟ เนี่ยฮะ mileage จะว่ากันตามตรง ถ้าวัดจากสภาพดอกยางแสนบวก ยกเว้นในรถบางรุ่น ในยาง พี อาร์ บางตัวที่มียางบางๆ ไอ้ตัวนั้นวิ่งไปถึงแสน เช่นยางติดรถ Raptor ใช้ บี เอฟ หก ชั้นตัวนี้ สามหมื่น ห้าหมื่น พอ ห้าหมื่น ยางไปแล้วนะฮะ ไม่เหมือนกัน แต่ในตลาดทั่วไปเนี่ย บี เอฟ เนี่ยจะทนทานมากๆ บี เอฟ ประเทศไทยที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะเขาไม่บอก mileage ฮะเขาบอกว่ายางของเขารับประกัน หก ปี ละไว้ในฐานที่เข้าใจคือไม่จำกัดระยะทางดูสภาพดอก อ่ามาดู บี เอฟ กันพี่เทวาจ๋าอ่าพี่เทวากลิ้งให้นิดนึงฮะโอเคอ่านี่นะฮะมาดูเลย บี เอฟ บี เอฟ เนี่ยแข็งแกร่งทนทานจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือตัวหนังสืออักษรขาวนะฮะมันจะมีขาวแบบนี้เขาเรียกว่าขาวทึบผมจำภาษาปากีสไม่ได้อะไร white letter รอบขาวอ่ะอันนี้นะฮะของ บี เอฟ เนี่ยนะฮะจะเป็นขาวทึบเห็นไหมฮะ บี เอฟ Goodrich All Terrain ที เอ แล้วก็มันจะมีขาวโปร่ง Cooper มาก็ได้มาขาวโปร่งมาขาวโปร่งเห็นไหมฮะนี่คือขาวทึบนักเลงรถคนไทยชอบขาวทึบเห็นไหมฮะอันนี้ขาวโปร่งเห็นไหมฮะก็จะมีแต่ขอบขาวๆนะครับตรงกลางนี้เป็นสีดำความดุดันลองดูเปรียบเทียบดูเห็นไหมขาวทึบกับขาวโปร่งถ้าคนชอบดุขาวทึบดีกว่านะครับอ่ะพี่เทวาเก็บอันนี้ก็คือเรื่องของสรีระนะฮะและยาง บี เอฟ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นยางทรงเหลี่ยมๆนะครับเป็นยางทรงเหลี่ยมแล้วก็จะมีกาดข้างนะฮะอันนี้ไม่ต้องคุยกันถึงในรายละเอียดกาดข้างดุดันนะครับความดีความงามของ บี เอฟ เนี่ยก็คือในเรื่องของความอึดถึกทนนะฮะแล้ว บี เอฟ เนี่ยนะฮะเขาก็จะมี ยางที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะเป็น พี อาร์ หก คือคือเอาง่ายๆแล้วกันเป็นยางหกชั้นนะฮะหกชั้นแปดชั้นสิบชั้นจะมี load range ดี ซี อี อะไรให้เราเลือกนะฮะแต่ในทางปฏิบัติบางทีมันก็เลือกไม่ค่อยได้แหละครับนะครับช่วงนี้มีแปดน้ำเข้าแต่แปดคุณก็ต้องซื้อแปดคุณจะบอกเฮ้ยไม่เอาจะเอาหก <laughs> ก็ไม่มีขายให้ท่านนะฮะอันนี้คือ BF Goodrich ข้อดีของเขานะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ บี เอฟ เขามีความอึดถึกทนนะฮะเขาเป็นยางลุยนะฮะพูดตรงๆเลยว่าเป็นยางลุยเพราะฉะนั้นเนี่ยในถนนดำหรือว่าถนน on road เนี่ยความเร็วสูงแล้วเจอน้ำเนี่ย บี เอฟ ไม่ค่อยดีครับอันนี้พูดตรงๆต้องระมัดระวัง speed บี เอฟ ที่ทำได้วันนี้เอายางขอบสิบหกมา speed ที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็นตัว S เอ่อยาง บี เอฟ เนี่ยได้ถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ แต่ไอ้ตัวเลขพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะเผื่อไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยางกำหนดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านก็ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่สมมุติท่านจะเป็นจะต้องแซงรถข้างหน้าอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านจะต้องไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย แวบเข้าไปแซงเข้าไปอย่างเงี้ยได้นะฮะช่วงระยะเวลาสั้นๆแวบเข้าไปแล้วก็อ่าเราก็หนึ่งร้อยแปดสิบอย่าให้เกินอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บี เอฟ เขามีดีด้วยประการและชนี้เขาถึงได้เป็นคิง ได้เป็นเบอร์หนึ่งสำหรับสายลุยครับผม โอเคครับสำหรับข้อเสียของ บี เอฟ มีไหมนะฮะยางทุกตัวเนี่ยนะฮะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับข้อเสียของ บี เอฟ เนี่ยบังเอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำมันแพง บี เอฟ ก็เลยถูกมองตรงนี้หนักขึ้นหน่อยยอดขายก็เลยตก บี เอฟ เนี่ยนะฮะจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากๆในบรรดาออฟโรดประเทศไทยด้วยกันตัวต่อตัวเนี่ยนะฮะถ้าจำไม่ผิดเคยทำน้ำหนักไปแล้ว บี เอฟ หนักที่สุดเส้นหนึ่งเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เกือบเกือบยี่สิบห้ากิโลในขนาดชาวบ้านเขา สิบแปด สิบเก้า อย่างหนักๆก็ยี่สิบเอ็ดนะฮะตามที่บอกไปแล้วข้อเสียของเขาอีกนิดหนึ่งก็คือน้ำนะฮะอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังสูงนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของน้ำฝนตกใหม่ๆนะครับโยงมาถึงเรื่องของน้ำหนักยางนะฮะน้ำหนักยางเยอะมากขึ้นเนี่ยเครื่องยนต์รถยนต์เท้าขวาท่านจะต้องทำงานหนักขึ้นกดคันเร่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะกินน้ำมันนะฮะบริโภคน้ำมันรถคันไหนมีอัตราการสิ้นเปลืองโชว์อยู่เนี่ยพอใส่ บี เอฟ เข้าไปเนี่ยจาก เก้า เหลือประมาณ แปด เหลือประมาณ เจ็ด อันนี้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ บี เอฟ เนี่ยข้อเสียที่มากที่สุดตอนนี้นะครับอันนี้ผมในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งก็แล้วกันอย่าบอกว่าผมเป็นเป็นเป็นพ่อค้าเลยนะฮะผมไม่ทราบหรอกฮะต้นทุนท่านเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แต่ท่านขึ้นเอาขึ้นเอาสามรอบสี่รอบถึงวันนี้สี่รอบแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมนะฮะในฐานะที่ผู้ใช้ผมก็ใช้ บี เอฟ นะฮะ Ford Raptor ผมซื้อจะแทบไม่ไหวเปลี่ยนยางทีนึงเนี่ยโอ้เครียดเลยไม่อยากให้ขึ้นเยอะๆมากขึ้นได้ครับแต่ท่านสงสารคนใช้บ้างนะครับคนไทยตาดำๆครับ แล้วก็ข้อเสียประการสุดท้ายนะฮะสำหรับ BF Goodrich เนี่ยนะฮะยางเขามีน้ำหนักเยอะนะฮะแล้ว บี เอฟ เนี่ยเขาไม่มี balance mark หรือจุดที่มันจะเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ดีที่สุดสำหรับยางเส้นนั้นๆนะฮะซึ่ง บี เอฟ ให้เหตุผลว่ายางของฉันไม่ต้องมียางของฉันมันดีอยู่แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องมีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะสำนักไหนร้านไหนที่ไม่มีเครื่องมือพิเศษที่มีแกนใหญ่ที่สามารถรับโหลดของยางหนักๆได้หรือว่ามีความละเอียดต่ำเนี่ยนะฮะมักจะถ่วงล้อไม่ค่อยลงยางน้ำหนักมันเยอะ บี เอฟ เนี่ยนะฮะท่านควรจะซื้อ จากผู้ชำนาญหรือร้านที่มีความชำนาญในการประกอบในการถ่วงล้อ มันใส่ก็ใส่ยากนะฮะมันหนานะครับและถ่วงล้อนี่ยิ่งยากเลยนะฮะโอกาสที่จะไม่มีการสั่นอะไรเนี่ยหายากครับนะครับอันที่จริงหลายๆท่านก็บอกว่าอาจจะต้องไปใช้จี้ล้อไม่เป็นไรไม่จริงๆไม่ไม่จำเป็นนะฮะแค่ถ่วงเป็นจับจุดให้ถูกนะฮะฝั่งตรงข้ามแล้วก็ใช้เครื่องมือทันสมัยแล้วก็เครื่องมือที่ละเอียดเนี่ย บี เอฟ เอาอยู่ครับเราขาย บี เอฟ เดือนหนึ่งประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เส้นมาเป็นระยะเวลาประมาณสักเกือบเกือบสิบปีแล้วนะฮะก็ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเอาแล้วนะฮะผมหวังว่าเคลียร์นะนะฮะว่าผมก็พูดไปจนหมดเปลือกแล้วสำหรับ BF Goodrich โดยที่ผมไม่ได้มีอคติไม่ได้รักหรือเกลียดใครเลยนะฮะอันนี้พูดตรงๆจากใจนะครับเอาตัวที่สองครับพี่เทวาจ้ะมาขอหน่อยซีโอ ครับผมมาพี่เทวา บี เอฟ เก็บตัวที่สองนี่ก็คือ Cooper ขอเน้นมาที่เป็นตัวมาตรฐาน เอ ที สาม โฟร์ เอส นะครับ Cooper เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนะฮะก็ใช้กันอยู่ในกลุ่มเล็กๆเขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยนะครับยอดขายก็กระจิกกระจิกกระจิกนะฮะเป็นเศษผงผงของ BF Goodrich นะครับแต่พอมาระยะ สองสาม ปีนี้นะฮะ Cooper Thailand โดยบริษัท Sigma เริ่มกระเตื้องขึ้นมีการนำเข้ายางมากขึ้นแล้วก็มียางปีใหม่ๆสดๆแล้วก็มียางรูปแบบต่างๆให้กับนักเลงรถประเทศไทยได้เลือกกันนะครับตอนนี้ Cooper เริ่มมานะครับกำลังมาดีเลยนะฮะออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองดีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยเข้ามาไล่ตูดห่างๆ BF Goodrich แล้วนะครับสำหรับ Cooper มันดีอย่างไรทำไมถึงได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับ Cooper เนี่ยนะฮะก็จะเป็นบริษัทชั้นนำของอเมริกานะครับโดยที่เขาเองก็มีฐานการผลิตอยู่ที่จีนด้วยนะฮะโดยแยกดอกออกไปนะครับวันนี้ผมจะ scope ของยางอเมริกา เอ ที สาม โฟร์ เอส แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ ยู เอส เอ เท่านั้นนะครับ Cooper เนี่ยนะฮะมีประวัติที่มีมายาวนานน้องๆ BF Goodrich เหมือนกันนะครับ Cooper เนี่ยนะฮะเขาจะได้รับความนิยมจากฝรั่งนี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเขาบอกว่าเกรดเนี่ย Cooper เนี่ยเหนือกว่า บี เอฟ Cooper เป็นยางที่สำหรับดอกนี้เนี่ยเป็นยางที่ดีมากนะครับถูกจริตคนไทยผมพูดแบบนี้ท่านคงจะเข้าใจอันนี้ถูกจริตนะครับเป็นยางที่ให้ความนุ่มนวลมีน้ำหนักเบารูปทรงสวยงามพอได้นะครับระยะเบรกสั้นน้ำดีแห้งดีครับสำหรับ Cooper เอ ที สาม โฟร์ เอส ยู เอส เอ ครับ สำหรับท่านที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็ต้องการไปลุยด้วยเน้นถนนดำอันนี้ยืนยัน Cooper เอ ที สาม โฟร์ เอส ดีสุดครับ ผมให้คะแนนสูงสุดนะฮะ ถ่วงง่ายเบาปลอดภัยเบรกสั้นสำหรับยางตัวนี้นะครับสำหรับข้อเสียก็ต้องมีเช่นกันนะฮะ ยางเขาจะเห็นไหมฮะ ผิดกับ BF Goodrich บี เอฟ จะเหลี่ยมเลยแบบปักปึ๊กเข้าไปเลย Cooper เนี่ยนะฮะจะเป็นยางโค้งมนนะครับโค้งมนเพราะฉะนั้นเนี่ยความหยุ่นตัวที่แก้มยางองศาองศารับน้ำหนักของแก้มยางเนี่ยหยุ่นตัวได้สูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะนุ่มนวลกว่านะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยดุนะฮะมันก็จะไม่โหดอ่ะไม่ไม่โหดดุไหมดุดีกว่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าดุไหมดุแต่ว่าความโหดเนี่ยนะฮะจะไปสู้ไอ้ BF Goodrich ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบขาวโปร่งหลายๆท่านนะฮะเคยใช้ บี เอฟ แล้วก็มาใช้ Cooper แล้วก็ถึงยางชุดที่สามเอ้ยท่านจะใช้อะไรดีไม่เอาละ บี เอฟ ใช้ Cooper ดีกว่า safe กว่าเยอะเลยอ้าวอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือคอมเมนต์จากจากผู้ใช้งานเราไม่ได้เกลียด บี เอฟ ไม่ได้รัก Cooper แต่นี้พูดตรงๆนะครับ Cooper เนี่ยนะฮะถ้าเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกเนี่ยสามารถรับความเร็วได้เป็นตัว T หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องไม่เกินอ่าโอเคมาดู Cooper อ่าลองดูฮะเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าดูทรงดูอะไรนะครับยางที่เราเอามาใส่ประกอบล้อให้ดูเนี่ยก็เติมลมยางมาตรฐาน สามสิบห้า ปอนด์นะฮะใส่กับกระทะ Evo Evo Sport นะฮะกว้าง แปด นิ้วนะครับล้อเหมือนกันเดะเลยนะฮะคราวนี้ก็มาดูกันนะฮะว่า แต่ละตัวเนี่ยมีมีมิติมีมิตินะที่แตกต่างกันนะครับโอเคนะฮะสำหรับ Cooper เอ่อตัวนี้ใช้แล้วไม่ผิดหวังถ้าไม่ได้ลุยหนักจัดจัดไม่ได้เข้าป่าลึกๆนะครับตัวนี้น่าใช้มากครับ ข้อเสียของ Cooper เนี่ยนะฮะก็จะเป็นจุดเล็กๆที่ผมไม่เคยมองข้ามเลยนะฮะผมว่าเขาทำยางหยาบไปนิดนึงนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยนะฮะผมเจอยางที่ที่บางทีมันมันมันแหว่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีมันก็หน้ายางเนี่ยบางทีมันก็แบบมันก็มีกระดาษทรายฝนมาอะไรมาเนี่ยนะฮะเหมือนกับมันไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่มันก็หยาบๆนะฮะเราเองก็ได้ไปคุยกับ Cooper Thailand โดย Sigma นะครับก็สอบถามไปทางอเมริกาโอเคแม่พิมพ์สกปรกซึ่งเขาบอกไม่ไม่มีผลอะไรกับการใช้งานโอเคก็เข้าใจนะครับก็ไม่มีผลจริงๆนะฮะเพียงแต่ว่าในความรู้สึกอะคนที่เราใช้ยางซื้อยางในวันแรกเราก็คงจะต้องดูใช่ไหมฮะเอ๊ะฮะทำไมมัน เหมือนกับยางวิ่งมาแล้ววะทำไมมัน ทำไมมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็หรือว่ามาดูที่ตัวอักษรเนี่ยบางทีมันก็ ไอ้แหแหว่งไปหน่อยเว้ยเฮ้ยทำไมมันตัดไม่เรียบเลยอะไรเงี้ยนี่นี่คือความละเอียดละออของของ Cooper เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจะ ความใส่ใจตัวนี้นะฮะ ไม่เนียนเหมือน บี เอฟ ไม่เนียนเหมือนโตโยต้านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะในเรื่องของของ ยางอเมริกานะฮะซึ่งซึ่งโอเค ตอนนี้ exchange rate หรืออัตราแลกเงินเนี่ยมันก็ปาเข้าไป สามสิบหก บาท เพราะฉะนั้นนะยางพวกนี้ มาก็ต้นทุนสูงนะฮะไหนจะ รวมถึงค่าระวางอีกตอนนี้อะไรก็ขึ้นหมดทั้งโลกทำให้ยาง Cooper เนี่ย ราคาไม่ถูกนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะ ยังถูกกว่า บี เอฟ อยู่ช่วงช่วงราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ Cooper ถูกใจคนไทยนะฮะทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาครับ สำหรับข้อดีของ Cooper อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ เขาจะมียางให้ท่านเล่นตามสภาพการใช้งานอย่างแท้จริงนะครับเออบังเอิญเนี่ยยางที่จะเอามาโชว์เนี่ยมันคนละไซส์กันเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ Cooper ทำยางสำหรับพ่อแม่ลูกนะครับ Cooper ทำยางสำหรับเที่ยวแคมปิ้ง Cooper ทำยางมาสำหรับเกษตรกรหรือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่ต้องการลุยอย่างแท้จริงดูพระจันทร์ตกดินไปดูทะเลหมอก ถือว่าไปเที่ยวนะครับ โอเคอาจจะไม่ใช่แบบมืออาชีพ แต่เที่ยวบ่อย Cooper แนะนำว่าเป็น Cooper Rugged Trek หรือ อาร์ ที นั่นเองนะฮะเขาก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งจากไอตัวตัวตัวแรกเนี่ยนะฮะมาอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะเขาก็จะจะจำแนกยางให้ท่านนะครับให้ใช้ดอกแบบนี้นะครับในขณะเดียวกัน ท่านต้องเข้าป่าลึกเลยโอ้โหท่านท่านต้องไปไปข้ามชายแดนพม่าขึ้นเนินขึ้นเขาลากจูงไม้ กรมป่าไม้ลึกๆเลยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานลุยเข้าไป ถึงใจกลางเลยท่านก็ต้องใช้ยางตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ที สาม เอ็กซ์ แอล ที ซึ่งมีความแข็งแรง มากๆนะฮะเหมาะสำหรับลุยและก็วิ่งถนนดำเห็นไหมฮะ Cooper เนี่ยนะฮะเขาจะจำแนกยางให้ท่านเนี่ยแบบชัดเจนนะครับนี่ขนาดเป็นยางเกรด เอ ที อาร์ ที นะฮะอันนี้ยังไม่รวมยาง mud terrain ซึ่งเขาก็จะมีแยกไปอีกเห็นไหมฮะฝรั่งเขาก็ค่อนข้างจะใส่ใจกับการใช้งานของลูกค้าของเขาครับสายพันธุ์อเมริกาสองตัวพี่เทวาเก็บมา อันนี้ขอตัวน้องเล็กสุดท้องนะฮะญี่ปุ่นนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักเขาดีอยู่แล้วแต่ท่านอาจจะไม่รู้ยังไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของ โตโย อาร์ ที โตโย อาร์ ที นะฮะเห็นแล้วนะฮะ เป็นยางประเภทใหม่สำหรับยางออฟโรดนั่นก็คือ Rugged Terrain หรือว่ายาง ที่มีความหยาบกึ่งกลางระหว่าง mud terrain กับ all terrain นะครับยาง อาร์ ที เนี่ยนะฮะมันก็จะมีความสวยงามและก็ดุดันมากกว่ายาง all terrain อันนี้นะฮะความได้เปรียบของ อาร์ ที นะครับโตโย่เนี่ยนะฮะ เป็นยางที่มีนวัตกรรมใหม่นะฮะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งคิดค้นออกมาเมื่อสักสองปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ทำการทดสอบในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆผลาญยางไปเป็นพันๆเส้นนะฮะทุกสภาวะที่เขาลองกันหมดจนกระทั่งเขาถึงมั่นใจแล้วก็ทำออกมาขายโดยที่เน้นตลาดประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะฮะโตโยต้าทีเดียเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับคือเราดูเนี่ยโอ้โหยางนี้มันจะไปเกาะอะไรวะเนี่ยลื่นไตหาเลยทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้เห็นอย่างเงี้ยเออสวยนะมันจะใช้ไม่ไหวแล้วท่านหารู้ไหมนะฮะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตาท่านเห็นนะครับในความเป็นจริงเขาใช้เทคโนโลยีใหม่ในเรื่องของการออกแบบนะฮะในเรื่องของเอ่อเนื้อยางนุ่มนะฮะ ไอ้ตรงนี้มันชดเชยกับไอ้ดอกห่างๆเนี่ย มันทำให้เกาะถนนดีครับนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะคนที่เขาเคยใช้แล้วเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดแบบนี้ว่าเฮ้ยดีกว่าดีกว่าที่คาดไว้โดยได้รับความสวยงาม นะฮะ โตโยต้าทีนะครับโตโยต้าทีเนี่ย ก็จะเป็นยางที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะรองรับคนในเมืองไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ holiday เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำยางที่มันแข็งแรงทนทานอึดอัดบึกบักแบบ บี เอฟ หรือว่าแบบ Cooper นะครับยางเขาจะบางๆหน่อยนะครับแต่พอบางหน่อยปุ๊บเนี่ยนะฮะยางของเขาเนี่ย จะมีความนุ่มนวลสูงครับนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเอ่อพลังงานการกินน้ำมันอะไรต่ออะไรเนี่ยโตโยต้าทีเนี่ยได้เปรียบนะฮะได้เปรียบเอ่อ บี เอฟ กับ Cooper เนี่ยก็สูสีกันคือไม่กินน้ำมันนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วก็มันอยู่ในช่วงที่น้ำมันแพงนะฮะ ยางตัวนี้ก็เลยได้รับความนิยมนะครับในเรื่องของรูปทรงนะฮะยางก็จะเป็นทรงเหลี่ยมเห็นไหมฮะยางก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้แบบ อาร์ ที นะฮะไม่เหมือนกับ Cooper Cooper จะเป็นแบบเอ่อถ้าเป็นอาซิมอาซอก็อวบๆมีเจ้าน้ำเจ้าเนื้อหน่อยอันนี้หุ่น slender หุ่น slim slim เป็นไหลยางลงมาตรงๆนะครับความสวยงามของ โตโยต้า อาร์ ที ก็คือเป็นตัวหนังสือขาวทึบเห็นไหมฮะแล้วเขาเล่นตัวอักษรปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยนะฮะ หลายๆท่านชอบตัวหนังสือขาวมาตายตรงนี้นะฮะแต่ว่าบางท่านไม่ชอบไม่เอาบอกชอบดำท่านก็เอาตรงนี้ออกมามันก็ได้เพราะว่ายางมันไม่มี inside outside ไม่มี rotate ไม่มี rotation ไม่มีทิศทางสามารถสลับได้นะครับ โตโยต้า อาร์ ที เนี่ยนะฮะ มองมุมไหนมันก็สวยอะนะฮะมองด้านหน้ามองดอกมองอะไรและงานของเขาเนียนนะครับ <laughs> พูดตรงๆเลยนะฮะ ต่างจากไอ้ Cooper พอสมควรไอ้ Cooper แม่งขี้โกงขี้กากมี หันไม่ตรงบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่โตโย อาร์ ที เนี่ยเนียนฮะ คนญี่ปุ่นเนี่ยทำได้เนียนมากๆนะครับแล้วก็ อาร์ ที เนี่ยจะว่ากันไปตรงๆนี่นะฮะ มันเป็นยางสารพัดประโยชน์นะครับในเมืองก็ได้ทางด่วนเฉลิมรัตน์ก็ได้บางปะอินบางนาก็วิ่งได้เข้าป่า ไม่หนักมากสบายๆนะครับ ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยนะฮะโตโย อาร์ ที ไปสบายได้รับความนิยมสูงนะครับ แต่มันก็มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับโตโย อาร์ ที เนี่ยจะเป็นยางโครงสร้างเบานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะไปลุยจัดจัดรถหนักๆเนี่ยนะฮะท่านจะไปใส่เลนหนักๆเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะนะครับไม่ค่อยเหมาะไปได้ไหมไปได้แต่ว่า หลีกเลี่ยงได้ก็จะดีนะครับโตโย อาร์ ที เขามีโครงสร้างที่เบานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในเรื่องของ ความเร็วที่ทำได้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าทั้งหมดเลยนะฮะในบรรดาสามตัวนี้ก็คือเขา ออกแบบมากำหนดมาชัดเจนว่าอย่าขับเกินหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ปลอดภัยนะครับถ้าท่านจะเกินท่านเกินแวบเข้าไปหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดปุ๊บแล้วท่านก็ผ่อนมาหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกอย่าให้เกินนะครับ สำหรับข้อเสียนะฮะที่มันชัดๆเลยเนี่ยของไอ้โตโย อาร์ ที เนี่ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของเอ่อน้ำนะฮะ ในเรื่องของฝนตกใหม่ๆบนถนนเอ่อที่เป็นผิวยางแอสฟัลต์ลื่นๆพวกนี้นะฮะ จะออกอาการลื่นสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เบรกกระทันหันในน้ำเนี่ย โตโย อาร์ ที ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับคราวนี้เนี่ยท่านเองจะต้องประเมินก่อนนะครับอันดับแรกท่านจะต้องรู้ก่อนว่ารถของท่านเนี่ยเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหรือว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหลายๆท่านอาจจะ ซื้อรถมาเป็นตัวสูงนะฮะแต่ก็ ไม่ได้ซื้อ four wheel drive นะฮะซื้อเป็น pre-runner หรือว่าซื้อเป็น สี่คูณสอง ไม่ได้ สี่คูณสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเมื่อถ้าเป็นรถกระบะแล้วเป็น สี่คูณสี่ เนี่ยนะฮะแล้วท่านบิดมาที่ สี่คูณสี่ แล้วรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะฮะ ไอการลื่นไถลหรือว่าการออกนอกเส้นทางหรือว่าการที่จะเสียหลักประมาณนี้นะฮะมันจะไม่มีนะครับหรือว่ามีก็มีน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยคือคือปลอดภัยสูงนั่นเองในขณะเดียวกันถ้าเป็นรถกระบะขับเคลื่อนสอง สองล้อนะครับ อันนี้เนี่ยการเดินคันเร่งการเหยียบคันเร่งเนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังเอ่อท้ายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะปัดได้อะไรได้นะครับตอนนี้ก็ยังไงฝากไว้ให้ดูนิดหนึ่งนะก็แล้วกันนะฮะในการเลือกซื้อยางนะครับสำหรับยางตัวฮอตทั้งสามตัวนี่นะฮะ มันไม่มีอะไรดีไปหมดหรือแย่ไปหมดนะฮะเพียงแต่ว่าท่านจะต้องชั่งน้ำหนักชีวิตของท่านใช้งานอย่างไรรถของท่านสภาพเป็นอย่างไร นะฮะแล้วก็ท่านต้องการให้รถของท่านออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยมันก็แตกต่างกันในด้วยเรื่องของคุณภาพเรื่องของการใช้งานและก็เรื่องของราคาแต่ทั้งสามตัวนี้ BF Goodrich Cooper เอ ที สาม โฟร์ เอส และก็ Toyo อาร์ ที ต่างได้รับความนิยมสูงผมตอบไม่ได้ว่าตัวไหนดีที่สุดสำหรับท่านผมให้ข้อมูลท่านไปแล้วนะครับ ต่อไปท่านต้องไปเลือกเองครับสำหรับวันนี้ช่างไข่ RTM ขอฝากลาไว้เท่านี้วันนี้ลาลาไปก่อนครับด้วยความขอบคุณครับสวัสดีครับ